ขอจดทะเบียนรับรองบุตร กฎหมายเกี่ยวกับการจดทะเบียนรับรองบุตร การจดทะเบียนรับรองบุตร ทำไมต้องจดทะเบียนรับรองบุตร เมื่อบุตรที่เกิดมาจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันให้ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเกิดบุตรขึ้นมา กฎหมายให้ถือว่าเป็นบิดานอกกฎหมาย หรือบุตรนอกกฎหมาย ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่มีสิทธิในการเป็นบิดาชอบด้วยกฎหมาย หรือเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย เช่น สิทธิที่จะได้รับการอุปการะเลี้ยงดู เป็นต้น ดังนั้นเพื่อให้ผูกพันกันตามกฎหมาย ผู้เป็นบิดาจึงต้องไปทำการยื่นคำขอจดทะเบียนรับรองบุตรอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าเด็กนั้นเป็นบุตรของตนเอง การจดทะเบียนรับรองบุตร ต้องได้รับความยินยอมจากตัวบุตรด้วย อันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของบุตรผู้เยาว์ ขั้นตอนการดำเนินการจดทะเบียนรับรองบุตร 1. ให้บิดาไปยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตร ต่อนายทะเบียนที่สำนักงานทะเบียน หรือที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขต กรณีที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร 2. เด็กและมารดาของเด็กต้องให้ความยินยอมในการจดทะเบียนรับรองบุตรด้วย คือการจดทะเบียนรับรองบุตรจะต้องได้รับความยินยอมจากทั้งมารดา และตัวเด็กด้วยพร้อมกัน ถ้าเด็กหรือมารดาเด็กคนใดคนหนึ่งไม่ให้ความยินยอมในการจดทะเบียนรับรองบุตร หรือไม่อาจให้ความยินยอมได้ เช่น เด็กยังเล็กเกินไปที่จะให้ความยินยอมให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตร หรือมารดาเด็กตาย เป็นต้น กรณีนี้การจดทะเบียนรับรองบุตรนั้น จะต้องมีคำพิพากษาของศาลเสียก่อน จึงจะนำคำพิพากษาไปจดทะเบียนรับรองบุตรได้ เอกสารที่ต้องใช้ประกอบในการจดทะเบียนรับรองบุตร บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านของผู้ที่เกี่ยวข้อง ใบสูติบัตรของบุตร หนังสือแสดงความยินยอมของบุตรและของมารดาที่ยินยอมให้จดทะเบียนรับรองบุตรได้ พยานบุคคล2 คน การรับรองบุตรเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้บุตรนอกสมรส เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดาได้ การรับรองบุตรในกรณีที่ตัวเด็กเอง อายุยังไม่สามารถให้ความยินยอมได้ ตัวผู้ร้องซึ่งเป็นบิดานอกสมรส จะต้องมายื่นคำร้อง ขอให้ศาลมีคำสั่งรับรองบุตรได้ เมื่อผู้ร้องซึ่งเป็นบิดานอกสมรสได้ยื่นคำร้อง ขอจดทะเบียนรับรองบุตรต่อศาลแล้ว ศาลจะนัดไต่สวนคำร้องประมาณ 45 วัน ในระหว่างนี้ ผู้ร้องต้องนำบุตรและผู้ที่เกี่ยวข้อง ไปให้ถ้อยคำที่สถานพินิจเพื่อรายงานเสนอความเห็นต่อศาล ประกอบการพิจารณาคำร้อง ขอจดทะเบียนรับรองบุตร ในกรณีนี้ สามารถใช้คำสั่งศาลแทนการให้ความยินยอมของเด็กได้ ขอจดทะเบียนรับรองบุตร